ผมจิ๊กซอว์ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
อ่ะวันนี้เจอจิ๊กซอว์เจอใครฮะ
เจอมังกรเพชรครับ
ไม่เคยชก
เคยชกกันครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
หลังๆนี่เราเจอไม่เคยเจอเจอเท่ากันเลยนะ
ครับ
เราเจอยาวๆตลอดเลย
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับ
อันไหนดีกว่า
ก็ ก็เหมือนเหมือนกันครับ
มันเหมือนกันแต่ว่าร้อยสิบเอ็ดเนี่ยน่าจะ
น่าจะดีกว่าครับ
ดีกว่าไม่ต้องคุมไม่ได้คุมกี่โลนะ
ใช่ครับ ก็ประมาณสามโลครับ
ถ้าร้อยเก้านี่คุมเยอะเลยนะ
แล้วก็ประมาณสี่โล
สี่โลก็นิดนึง
ครับ
เราชกมวยมาตรงนี้เท่าไหร่ละ
ก็เก้าสิบกว่าครั้งครับ
เก้าสิบกว่าครั้งสามไฟหลังชนะกี่ครั้ง
ก็ ชนะมาสองแล้วก็ล่าสุดนี่แพ้ครับ
แพ้นะก็มาสะดุดแพ้นะ
ครับ ครับ
เห็นไหมเขาสไตล์ยังไงไอ้คู่ต่อสู้ที่ชกกันมา
ก็ มวยซ้ายแล้วก็มีศอกครับ
เสียเปรียบรูปร่างนะ
ครับ
เราน้ำหนักบ่อยๆที่เท่าไหร่
ก็ห้าสี่ครับ
เราประเภทเดิน ไอ้ขาต่อยมานะนะ
ครับ
วันนี้แบบเดิมไหม
ก็ น่าจะแบบเดิมครับ
แบบเดิมนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเอาบอกแฟนครับเชียร์นะสุราษฎร์ธานี
ก็บอกครับฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจกันครับ นี่ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคก็จะดีนะบ้างแนะนำตัวกันหน่อย
ครับ
สวัสดีครับมังกรเพชรสายหมูสนุกเกอร์ครับ
วันนี้เจอกันจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
เคยปะทะกันยัง
เคยครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะมาครับ
นานยัง
นานแล้ว
นานแล้วนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
เราเกินอยู่เลยปอนด์ว่า
ปอนด์หนึ่ง
เวทนี้เราเคยชกไหม
เคยครับ
เรานี่ขึ้นลงลงเหมือนลูกโป่งกับน้ำหนักน้ำหนักที่แท้จริงของเราที่ชอบต้องน้ำหนักอะไร
ร้อยร้อยเก้าร้อยสิบครับ
ร้อยเก้าร้อยสิบวันนี้ก็ใหญ่มาหน่อย
ครับ
คุมกิโล
โลสองโลครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ที่
ยโสธรครับ
กี่วันนะซ้อมมารอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
เราประเภทยังไงมวย
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่ก็
มวยหมัดครับ
เตะขาเตะหมัดนะเราได้เปรียบรูปร่างนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยหกสิบเจ็ด
ชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ละ
หกสิบกว่าครั้งครับ
หกสิบกว่าสามไฟหลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
แพ้หมดครับ
แพ้หมดเลย
ครับ
วันนี้มั่นใจไหมต้องเกินนะวันนี้
ต้องเกิดครับวันนี้
ต้องเกินนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ ยโสธรครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยยโส
ก็ฝากชาวยโสครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมวันนี้ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ